สวัสดีครับ พบกับช่างแหวงอีกแล้วครับ มื้อนี้มาเบิ่งบักเม่าครับผม บักเม่านี่เป็น กินให้เป็นยาครับ เป็นยาครับ บักเม่านี่เป็นยาสมุนไพรเด้อครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือทางการแพทย์เขาว่าต่อต้านอนุมูลอิสระ สร้างอนุมูลอิสระนี่แหละครับ ผมก็บ่เข้าใจทางการแพทย์ปานใด แต่ผมได้เบิ่งการทดสอบของเพิ่นแล้วว่ามันต่อต้านโรคมะเร็งครับ ส่วนน้ำตัวยามันนี่ ตัวยามันนี่เป็นทั้งใบครับ ใบก็เป็นยา ส่วนหมากนี่ก็เป็นยาครับ ครับ สรรพคุณหลายครับ แม้แต่คุณหมอเพิ่นก็ว่าลำต้นมันก็ ทั้งรากทั้งหยังมันก็เป็นยาหมดเด้อครับผม อันนี้ก็ต้นอยู่ ผมก็บ่ได้ถือว่าได้ปลูกดอก แต่ว่าก็เห็นมันเกิดขึ้นมาก็เลยดูแลมัน ใหญ่ให้น้ำมัน ก็จนได้เป็นหมากเป็นผลแล้วครับ จนได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ ว่าหมากมันดก ครับผม โอ้ นะครับ หมากมันอยู่สูงพุ้น อยู่สูง ก็บ่สูงปานใดหรอกครับ ประมาณ 5-6 เมตรนี่แหละครับ ไม้สาวก็พอหมิ่นถึงอยู่ นี่ครับ ส่วนลำใบมันแตกยอดออกมาครับ นี่งาม ผมว่าสิตอนพันธุ์อยู่ครับ ตอนพันธุ์ เพราะว่ามันเป็นยา ตอนพันธุ์ ให้ไผสนใจอยากได้พันธุ์มันนี่ ก็คอมเมนต์มาหาผมได้เลยครับ ผมสิตอนให้เบิ่ง เพราะว่าแอปเปิลผมก็ตอนแล้วได้ผลอยู่ครับ ถ้าปลูกตัวนี้ก็เป็นเงินคือกันนะครับ หมากเม่านี่ ทั้ง ครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งคลิปต่อไปครับ แต่ว่าเบิ่งตอนผมตอนแล้วก็สนใจอยากได้ลำต้นไปปลูกก็ หรือกิ่งไปปลูกก็จั่งค่อยทักมาได้ครับผม สวัสดีครับ